เดอะซีกันลงเล่นเกมสุดท้ายในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการแพ้สิงห์ผงาดแอสตันวิลล่า หนึ่งต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเดแซบี้เปิดใจว่า แมตช์นี้อาจเป็นเกมสุดท้ายของสองผู้เล่นตัวหลักของทีม หลังทั้งคู่ตกเป็นข่าวย้ายทีมมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา โรแบร์โต้ เดแซบี้ ผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียนของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบี้ยนยอมรับ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ และมอยเซส ไกเซโด สองกองกลางกำลังสำคัญจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ในรายของแม็ค อัลลิสเตอร์ ตกเป็นข่าวว่าใกล้จะย้ายไปเล่นกับหงส์แดงลิเวอร์พูล ขณะที่ไกเซโดซึ่งเคยมีข่าวว่าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แต่ไบรตันปฏิเสธเมื่อช่วงเดือนมกราคม ก็ได้รับความสนใจจากหลายทีมเช่นกัน นายใหญ่เลือดมักกะโรนีกล่าว ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นเกมสุดท้ายของอเล็กซิสกับมอยเซส ผมเสียใจจริงๆ พวกเขาทั้งสองคนยอดเยี่ยมมากๆ และเป็นนักเตะที่สุดยอดจริงๆ ไบรตันสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าตั๋วไปเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปครั้งแรกของสโมสร เมื่อพวกเขาจบอันดับ หก ได้สิทธิ์ไปลุยศึกยูฟ่ายูโรปาลีก โดยเดแซบี้กล่าวต่อไปว่า นโยบายของไบรตันก็เป็นแบบนี้แหละ ผมคิดว่ามันถูกต้องที่พวกเขาสามารถย้ายทีม เปลี่ยนทีม และเล่นในระดับสูงกว่านี้ เราพร้อมเสมอ เราต้องหานักเตะชั้นยอดคนอื่นเพื่อเข้ามาเล่น โดยที่ไม่มีอเล็กซิสและมอยเซส กุนซือชาวอิตาเลียนระบุ แฟนๆแมนยูลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ